Samsung Galaxy A สามสิบสอง ห้าจี เปิดราคาในประเทศไทย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครบด้วยชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดสองศูนย์ จาก MediaTek ห้าจี RAM แปด กิก แบตเตอรี่เยอะที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ กล้องหลัง สี่ ตัว สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Sony ประเทศไทยทยอยยกเลิกออเดอร์คนที่ซื้อ PlayStation ห้า หลายเครื่อง สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือตระกูล A Series ช่วงนี้หลายๆคนเนี่ยที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือ ห้าจี ในราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทจากแบรนด์ Samsung รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับหลังจากที่มีการเปิดตัว Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ห้าจี สมาร์ทโฟน ห้าจี ระดับกลางรุ่นใหม่ในช่วงปลายปีที่แล้วล่าสุด Samsung ประเทศไทยได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ห้าจี รุ่นน้องใหม่ในตระกูล A Series ออกมาอีกหนึ่งรุ่นครับนั่นคือ Galaxy A สามสิบสอง ห้าจี ในราคาเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเจ้าตัว เอ สามสิบสอง ห้าจี รุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซตจากค่าย MediaTek ในชื่อว่า Dimensity เจ็ดสองศูนย์ ห้าจี ซึ่งรองรับเครือข่าย ห้าจี แบบ สี่คูณสี่ ไมโม สามารถใช้งานได้ทันทีตั้งแต่เราแกะกล่องเครื่องนี้มาเลยนะครับในเรื่องของแรมก็ถือว่าให้มาเยอะอยู่ให้มาที่ แปด กิก แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เรียกได้ว่าแบตอึดใช้งานได้ยาวนานในส่วนของแรมก็ให้มาเยอะอยู่สำหรับแอปพลิเคชันไปมาก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วด้วยพร้อมกับรองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ครับ Fast Charging ด้านของดีไซน์ Galaxy A สามสิบสอง ห้าจี มีหน้าจอแสดงผลมาพร้อมกับติ่งทรงหยดน้ำที่เรียกว่า Infinity V Display ซึ่งเป็นตำแหน่งการวางกล้องหน้าครับ ขนาดหน้าจอใหญ่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ เอช ดี Plus พร้อมกับติดตั้งกล้องหลังให้ความละเอียดเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล โดยให้กล้องมาทั้งหมดถึง สี่ ตัวด้วยกันครับ และรองรับการถ่ายวิดีโอระดับ โฟร์ เค สเปคเพิ่มเติมของตัว Galaxy A สามสิบสอง ห้าจี รุ่นนี้น้ำหนักไม่หนักเท่าไหร่ครับ ของเขาเนี่ยอยู่เพียงแค่ สองร้อยห้ากรัมเท่านั้น ในเรื่องของหน่วยความจำในตัวเครื่องหรือว่า รอมให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ถ้าหากไม่พอสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยทีเดียว เก็บภาพเก็บข้อมูลได้จุใจอยู่ กล้องหลังบ้างตัวนี้ได้หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล อย่างที่เราเกริ่นไว้นะครับ เขามีเลนส์มุมกว้างถ่ายภาพระยะใกล้ก็มีนะครับ มี ultrawide แปด ล้าน macro ห้า ล้าน และ depth sensor ห้า ล้านพิกเซล กล้องหน้า หนึ่ง ตัว สิบสาม ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ Android สิบ และ One ยู ไอ สามจุดศูนย์ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง พร้อมพอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C เจ้าตัว Galaxy A สามสิบสอง ห้าจี มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีครับ ได้แก่สีขาว สีฟ้า สีดำ แล้วก็สีม่วงครับ โดยเปิดราคาอย่างเป็นทางการอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับพร้อมโปรโมชั่นพิเศษจากผู้ให้บริการเครือข่าย สาม เจ้า ในราคาเริ่มต้นตัวเครื่องเพียงแค่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเมื่อสมัครแพ็กเกจตามเงื่อนไขที่ร่วมรายการครับถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ ห้าจี อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากเลยเหมือนกันนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึงคนที่ไปสั่งจอง PlayStation ห้า หลายๆ เครื่องกันบ้าง Sony Store Online เปิดให้พรีออเดอร์เครื่องเกม PlayStation ห้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม และมีกำหนดที่จะส่งเครื่องในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ระบุเงื่อนไขชัดเจน สั่งซื้อได้ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง เครื่องเท่านั้น แต่ก็มีผู้อาศัยช่องโหว่ระบบสั่งซื้อด้วยวิธีอื่นๆนะครับทำให้สามารถพรีออเดอร์ PlayStation ห้า ได้มากกว่า หนึ่ง เครื่อง ล่าสุดบริษัทได้ทยอยยกเลิกออเดอร์ของผู้ที่มีพฤติกรรมลักษณะดังกล่าวแล้ว เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีนะครับว่าความต้องการของตัวเครื่อง PlayStation ห้า นั้นดูเดือดถึงขีดสุดเลยทีเดียว ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆด้วย ประเทศบ้านเกิดอย่างญี่ปุ่นเองก็ไม่ใช่ว่าจะยกเว้นเช่นเดียวกันนะครับเมื่อความต้องการมากเกินกว่ากำลังที่ผลิตได้ จึงเกิดปัญหาพ่อค้าคนกลางกักตุนสินค้าเก็งกำไรตามมา ดังนั้นเราจะเห็นกันได้ว่าก่อนหน้านี้ PlayStation ห้า ที่เป็นเครื่องหิ้วในบ้านเรามีราคาค่าตัวถึง สามหมื่นแปดพัน บาทไปจนถึง สี่หมื่น บาทเลยทีเดียวครับ Sony ประเทศไทยเล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว เมื่อมีการเปิดให้พรีออเดอร์อย่างเป็นทางการ จึงได้กำหนดเงื่อนไข หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง เครื่องขึ้นมา แม้ว่าสุดท้ายแล้วจะมีคนไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขแต่บริษัทก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยต่อสิ่งนั้นนะครับ ล่าสุด Sony ประเทศไทยได้ทยอยยกเลิกออเดอร์ของผู้ที่สั่งซื้อ PlayStation ห้า ไปเกินกว่า หนึ่ง เครื่อง พร้อมทั้งคืนเงินให้แล้วด้วยนะครับ ตามที่เราได้เห็นจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีคำชี้แจงจากบริษัทว่าใช้หลักเกณฑ์ใดในการตรวจสอบ อาจจะเป็นไปได้ว่า Sony ประเทศไทยพิจารณาข้อมูลการชำระเงิน และข้อมูลการจัดส่ง เช่นกรณีที่มีหมายเลขบัตรเครดิตแบบนี้ซ้ำกันหลายๆครั้งนะครับ หรือจัดส่งที่อยู่เดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งจุดที่เขา cancel นั่นเอง เมื่อแฟนๆ PlayStation หลายๆคนได้ทราบข่าวนี้นะครับ ก็คงจะมีความหวังมากขึ้นสำหรับใครที่สั่งจอง PlayStation ห้า นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ถูกยกเลิก หรือกำลังจะสั่งจองนะก็เตรียมสั่งจองกันได้เลยนะครับ และนี่ครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ แล้วก็ที่เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย